เปิดไทม์ไลน์ปฏิบัติการเขมรชักดาบ ยืมมือบัวขาวโปรโมทกุนขแมร์ก่อนถีบหัวส่ง สวัสดีพี่น้องแฟนกีฬาทุกท่านนะครับ พบกับช่องหลังหลุดอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมีข่าวความเคลื่อนไหวของบัวขาวบัญชาเมฆมาฝากนะครับ จากประเด็นความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาในเรื่องประเด็นไม่ใช้ชื่อมวยในการแข่งขัน SEA Games สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพนะครับ พร้อมกับเจ้าภาพเปลี่ยนไปใช้ชื่อกุนขแมร์พร้อมอ้างว่าเป็นต้นแบบของแม่ไม้มวยไทยแบบดื้อๆ จนกลายเป็นประเด็นลุกลามไปถึงบัวขาวบัญชาเมฆที่ออกมายืนยันว่าตัวของเขาเองนั้นเป็นคนไทยไม่มีเชื้อสายกัมพูชาแบบที่ชาวกัมพูชาเข้าใจ รวมถึงศิลปะการต่อสู้ที่ใช้ก็เป็นมวยไทย จากการที่บัวขาวบัญชาเมฆได้ออกมาขอความกรุณาสหพันธ์มวยกัมพูชา จ่ายค่าตัวการชกมูลค่า สองจุดสอง ล้านบาทในศึก World Fight สองพันยี่สิบ ที่ตนขึ้นชกเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเมื่อรวมกับค่าทีมงานทั้งหมดก็รวมเป็นจำนวนเงิน สองจุดเจ็ดสอง ล้านบาทนะครับซึ่งประเด็นนี้เกิดตามหลังจากการที่เป็นกรณีพิพาทมวยไทยและกุนขแมร์จนทำให้สเลจันทรรองประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยกัมพูชาได้ออกมาโพสต์ข้อความพร้อมจัดหาบ้านรถและเงินสนับสนุน สิบ ปีให้กับนักมวยที่สามารถเอาชนะบัวขาวได้สำเร็จและกลายเป็นประเด็นร้อนในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับล่าสุดสเลจันทรได้โพสต์ชี้แจงในเพจ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องค่าตัวของยอดมวยชาวไทยว่ากัมพูชาไม่มีเงินจ่ายค่าตัวบัวขาวแม้แต่บาทเดียวก็ไม่มี ล่าสุดแฟนเพจบัญชาเมฆยิมของบัวขาวบัญชาเมฆได้ออกมาโพสต์ไทม์ไลน์เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับตั้งแต่กัมพูชาพยายามโปรโมทศิลปะการต่อสู้ของตนด้วยการเชิญบัวขาวไปร่วมรายการที่กัมพูชาโดยมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานภาครัฐของเขมรหลายหน่วยงานแต่ทว่าสุดท้ายเมื่อจบการแข่งขันแล้วเกิดการทวงค่าตัวกันกลับไม่แสดงความรับผิดชอบพร้อมกับให้ร้ายยอดมวยชาวไทยเพื่อให้ชาวเขมรเกลียดชังไปอีกด้วยซึ่งทางเพจของบัญชาเมฆยิมนะครับก็ได้โพสต์ข้อความว่า save บัวขาวและพี่น้องชาวกัมพูชาที่เข้าใจผิด แฮชแท็ก save บัวขาวแล้วก็ไล่ลำดับเหตุการณ์จากกุนขแมร์สู่หนี้ สองจุดเจ็ด ล้านบาทนะครับโดยบอกว่า สองถึงสาม ปีก่อนเขมรสร้างภาพโบกาตอและกุนขแมร์ส่งข่าวเป็นระยะว่าจะนำเข้าสู่ SEA Games สองพันยี่สิบสาม แต่ไม่เคยให้รายละเอียดกติกาทั้งสองชนิดกีฬาในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้มีการแถลงข่าวเปิดตัว World Fight Tournament ที่กรุงพนมเปญซึ่งมีจุดประสงค์เพื่อโปรโมทกุนขแมร์และการท่องเที่ยวของเขมรชัดเจนว่าเป็นการทำงานของภาครัฐตามหลักฐานสัญญา เอ็ม โอ ยู โดยหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่ร่วมแถลงในวันนั้นก็จะมีกระทรวงศึกษาธิการกัมพูชาโดยนายมิลคิโดคณะกรรมการโอลิมปิกกัมพูชา เอ็น โอ ซี ซี เยาวชนและกีฬา สหพันธ์มวยเขมร โดยนายวัดจำเริญ นายโทนี่ เจ้าของบริษัทเวิลด์ไฟท์ ตัวแทนสปอนเซอร์อย่างเช่นกระทิงแดงและปตท.ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง ได้มีการถ่ายทอดสดศึกเวิลด์ไฟท์จากสนามกีฬามรดกเตโช ปลายเดือนสิงหาผู้เกี่ยวข้องเริ่มติดต่อนายโทนี่ไม่ได้ และถูกบล็อกการติดต่อทุกทาง ซึ่งค้างชำระผู้เสียหายหลายราย ทั้งชาวไทยและชาวเขมร จากนั้นในวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม รายงานข่าวจากสมาคมมวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทยว่าอาจไม่เข้าร่วมในการแข่งขัน เพราะ ไอ เอฟ เอ็ม เอ จะสั่งแบนผู้เข้าร่วมในทุกทัวร์นาเมนต์หลังจากนี้ เนื่องจากเขมรใช้กติกามวยไทยสากลสมัครเล่น แต่ไม่ให้ อิฟมา เข้าไปกำกับการแข่งขันตามหลักสากล ในวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบสาม นายวัดจำเริญได้มีการแถลงข่าวตัดคำว่ามวย โดยให้เหตุผลว่าเขมรเป็นเจ้าภาพจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้ไม่แคร์ใครทั้งนั้น วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันยี่สิบสาม นายกสมาคมมวยไทยออกแถลงข่าวผ่านสื่อไทย พี บี เอส ยืนยันอีกครั้งไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วม จากนั้นสงครามโซเชียลไทยและเขมรเกี่ยวกับกุนขแมร์ก็บวกกันอย่างหนักวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบสาม นายภานุพงษ์ตั้นจัดครูมวยอดีตทีมชาติไทย เผยภาพการถ่ายทอดมวยไทยที่ถูกนำไปแอบอ้างเป็นโบกาตอ ซึ่งโพสต์ยืนยันว่าผมเป็นคนไทย เป็นนักมวยไทย ไม่เคยเรียนโบกาตอ ในคืนวันเดียวกันนั้น เพจของบัวขาวบัญชาเมฆได้โพสต์ว่าตนเป็นคนเชื้อสายกุยไม่ใช่เขมร ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับสังคมเขมร และทำให้ทัวร์ลงเพจอย่างหนัก วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม บัวขาวบัญชาเมฆได้ให้สัมภาษณ์ โดยบอกว่าเราไม่สนใจระดับเอเชีย แต่จะไปโอลิมปิก มวยไทยคือ number one ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับเขมรมากขึ้นไปอีก บอกว่าบัวขาวดูถูกเขมร ในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม รองประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยกัมพูชา ได้โพสต์ข้อความว่าทุ่มบ้านรถและเงินอัดฉีด สิบ ปี หากนักมวยเขมรสามารถล้มบัวขาวได้ คืนวันเดียวกัน บัวขาวปล่อยหมัดสวน โพสต์ข้อความให้ผู้ใหญ่เมตตา ติดตามเงินค่าตัวที่ค้างอีก สองจุดสอง ล้านบาท จากการร่วมงานเวิลด์ไฟท์ที่เขมรวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม ไฮโซเขมรทยอยลงขัน หมายหัวบัวขาว ท้าให้มาชกกับนักมวยเขมรมากหน้าหลายตา เป็นปรากฏการณ์ถล่มบัวขาว วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม บัวขาวโพสต์ข้อความต่อว่า หนี้จากหลายภาคส่วนเป็นเงิน สองจุดเจ็ด ล้านบาท พร้อมแจงรายละเอียด หลักฐานที่บัวขาวนำมาแสดง และส่วนที่สืบหาเองได้แก่ สัญญา เอ็ม โอ ยู จัดจ้าง บริษัทออร์แกไนซ์เวที และแสงสีเสียงเป็นเมกะโปรเจกต์ถึงสิ้นปี สอ พันยี่สิบสอง สัญญาชำระเงินบางส่วนแบบแปะโป้ง หลักฐานการจ่ายเงินจากสปอนเซอร์ปตท.ให้นายโทนี่ ข้อมูลของนายโทนี่ในลักษณะที่ไม่ใช่คนแวดวงกีฬา ทำหลายวงการทั้งการค้าออนไลน์และธุรกิจนางงาม ตามข้อกล่าวหาของผู้เสียหายคือ หลังจากรายการ World Fight นัดแรกณสนามเตโชสิ้นสุดลง นายโทนี่ไม่ชำระเงินและติดต่อไม่ได้ ทั้งนี้ไม่ว่านายโทนี่จะเป็นคนสัญชาติใดประเด็นคือต้องย้อนกลับไปถามความรับผิดชอบจากต้นเรื่องในการทำ เอ็ม โอ ยู ซึ่งก็คือหน่วยงานของเขมรทั้งสี่หน่วยงานตามรายนามข้างต้นไม่ใช่ติดตามเพียงนายโทนี่เพียงคนเดียวในวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม เขมรเริ่มนำข้อความส่วนตัวของนายโทนี่มาเปิดเผยพร้อมเยาะเย้ยในทำนองว่าไทยโกงไทยเองเขมรไม่เกี่ยวและในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม มีผู้เสียหายรายย่อยชาวเขมรออกมาโพสต์ว่าโดนนายโทนี่โกงเช่นกันพร้อมกางหลักฐานตามด้วยพี่ศรีเขมรโพสต์ว่าสหพันธ์มวยเขมรไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินใดๆทั้งสิ้นสรุปคือไม่จ่ายและต่อมาเซเลบเขมรชื่อดังรวบรวมเหตุการณ์ในเขมรมาโพสต์สรุปว่าบัวขาวคือคนผิดเพราะโพสต์ใส่ร้ายเขมรให้เสียหายทำร้ายจิตใจคนทั้งประเทศเขาต้องรับผิดชอบด้วยการขอโทษพวกเราให้สาสมสร้างกระแสเกลียดชังบัวขาวให้มากขึ้นไปอีกทั้งที่บัวขาวคือผู้เสียหายแต่กลับไม่ได้รับการเหลียวแลจากประเทศเจ้าภาพที่จัดงานนี้เลยแม้แต่น้อยจนถึงนาทีนี้ยังไม่มีหน่วยงานของเขมรหรือเจ้าภาพออกมารับหน้าดูแลและจะติดตามผู้กระทำผิดหรือรับชำระหนี้แทนในฐานะเจ้าภาพงานและผู้ว่าจ้างตัวจริงที่เป็นผู้กำหนดโครงการโปรโมทกุนขแมร์ศิลปะประจำชาติของเขมรเลยสักรายคนเขมรปกป้องชื่อเสียงประเทศด้วยการทำร้ายบัวขาวทั้งที่บัวขาวไม่เคยพูดสักคำว่าเขมรคือคนผิดเขาเพียงแต่โพสต์ให้ช่วยเขาตามหาคนผิดทีซึ่งก็ไม่พ้นเจ้าหน้าที่และผู้มีอำนาจในประเทศเจ้าภาพเองตอนจะโปรโมทกุนขแมร์มาขอให้บัวขาวช่วยพอเสร็จงานด่าไม่มีชิ้นดีตั้งแต่เรื่องเชื้อสายกุยคิดไปเองว่าบัวขาวดูถูกหนักสุดคือไม่นึกถึงตอนยืมชื่อเสียงบัวขาวไปโปรโมทขอเรียกร้องให้หน่วยงานรัฐเจ้าภาพตัวจริงออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ทั้งหมดแล้วนี่ก็เป็นข้อมูลทางเพจของบัวขาวบัญชาเมฆนะครับได้ออกมาได้ลำดับเหตุการณ์ให้ฟังนะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างร่วมพูดคุยได้นะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณภาพและเนื้อหาจากแฟนเพจของบัญชาเมฆยิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ